นี่มาอะไรกันเนี่ย
นายไม่ชอบของขวัญเหรอจ๊ะ
ฉันอยากได้คอมพิวเตอร์ เกมคอนโซล แล้วก็บ้านต้นไม้มากเลยอ่ะ ฉันไม่อยากได้น้องหมาตัวนี้หรอกนะ ฉันแพ้ขนของมันน่ะ
ท่าทางเขาจะไม่ชอบฉันหรอกนะ
เฮ้ย นี่เธอจะไปไหนกันเนี่ย
ที่นี่ไม่เห็นมีใครรักฉันเลยล่ะ
ฉันรักเธอมากเลยนะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเอง อีกไม่นานพวกเขาก็จะต้องเข้ากันได้แน่นอน
งั้นพวกเรามาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่า
อิวขี้มูกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นี่แหละวิธีแสดงความรักของฉัน ฉันว่ามันคงจะไม่ work หรอกนะ
อย่าเสียใจไปเลยนะจ๊ะ
ยังไงเธอก็อยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้หรอกนะ ออกไปอยู่นี้เลยล่ะ
แต่ฉันไม่อยากจะไปอยู่ข้างนอกนี่นา
ท่าทางมันจะเจ็บมากเลย
นี่เธออยู่ไหนกันเนี่ยเจ้าตัวน้อย อยู่นี่เองเหรอ ทำไมมาซ่อนอยู่ตรงนี้ล่ะจ๊ะ
ฉันกลัวพี่ชายของเธอมากเลยล่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะฉันไม่ยอมให้ ว่าแต่ร้านขายของมันอยู่ที่ไหนกันนะ
ท่าทางจะมีปัญหาแล้วล่ะ
อิว
Oh.
พวกเราไม่เกี่ยวหรอกนะ
รีบไปดูความสะอาดให้กับสัตว์เลี้ยงของเธอเลยล่ะ
แต่พวกเราไม่เกี่ยวหรอกนะ
มันจะต้องเป็นเธอแน่เลยแค่ดูฉันก็รู้แล้วล่ะ
แต่พวกเรายังไม่มีอุปกรณ์เลยนะจ๊ะ แล้วทำไมเธอไม่บอกก่อนเล่า เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเธอเองนะ
Oh.
เยี่ยมไปเลยล่ะเต็มที่ไปเลยนะยังไงเจ้าของสัตว์เลี้ยงก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วล่ะ
ว่าแต่ร้านขายของมันอยู่ไหนกันนะ
ทางนั้นไงเล่า พวกเราต้องการนี่ด่วนเลยล่ะ เขาเป็นเจ้าของที่ใจดีมากเลย
ฉันก็อยากได้แบบนั้นเหมือนกันนะ ว้าว ของเจ๋งๆเต็มไปหมดเลยล่ะ
งั้นฉันขอหมดเลยก็แล้วกันนะ
ว่าแต่เธออยากได้อะไรเหรอจ๊ะ
พวกเราขอหมดเลยก็แล้วกันนะคะ เอานี่ด้วยนะคะ
แล้วก็อันนี้ด้วยนะ
ขอหมดเลยก็แล้วกันค่ะ
วันนี้ฉันโชคดีสุดเลยอ่ะ ฉันอยากมีลูกค้าแบบนี้บ่อยๆจัง
งั้นพวกเราขอหมดเลยนะคะ
อ่ะฮะ นี่ราคา 2,000 ดอลลาร์นะครับ
อะไรกันนะ ฉันขอยืมเงินหน่อยสิ
โทษทีนะฉันเอาไปลงทุนในด็อกคอยหมดแล้วล่ะ
งั้นพวกเราขอส่วนลดหน่อยได้ไหมอะคะ
นี่มันไม่ใช่การกุศลหรอกนะ
แต่คุณคงจะปฏิเสธสัตว์เลี้ยงแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
นะ
งั้นก็ได้ ฉันให้ส่วนลดกับเธอคนเดียวเลยนะ รีบไปขอให้ผู้ชมมาช่วยเลยล่ะ
อย่าลืมมากดไลค์วิดีโอนี้กันด้วยนะคะทำไมมันเงียบแบบนี้เนี่ยเธอน่าจะต้องใช้นี่นะ
ช่วยมากดไลค์วิดีโอนี้กันหน่อยนะ
โอเค แบ่งกันคนละครึ่งก็ได้นะ
เย้
ขอบคุณมากเลยนะทุกคน
นี่ไงล่ะ
เร็วเข้าถึงเวลาไปแกะกล่องกันแล้วล่ะ นี่มันก็ยากเหมือนกันนะ
เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ในนี้มันจะต้องมีของอร่อยๆอยู่แน่เลย เฮ้ นี่สำหรับน้องหมางั้นเหรอ ไม่คิดจะเอาอะไรมาฝากพี่ชายอย่างฉันบ้างหรือไงอ่ะ นี่มันไม่แฟร์เลยนะ
งั้นพวกเรามาอาบน้ำกันเลยดีกว่า
ฉันก็ไม่ได้อาบน้ำมาตั้งนานแล้วล่ะ น้ำแบบนี้มันทำให้รู้สึกดีมากเลยอะ ฉันตัวหอมมากเลยอะ
ไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลยอ่ะ
เธอจะได้ไม่ต้องทนหนาวไงจ๊ะ
ฉันชอบมันมากเลยล่ะ
ตอนนี้มาดูแลตาแล้วก็หูกันต่อดีกว่า ดีขึ้นหรือยังจ๊ะ
ตอนนี้ฉันก็น่าจะเห็นเธอและได้ยินเธอแล้วล่ะ
พวกเราจะต้องตัดอันนี้ด้วยไหมนะ มาลองกันเลยดีกว่า
นี่มันมากเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้ว อุ๊ปส์ ห้ามกัดเล็บแบบนี้นะจ๊ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ
งั้นพวกเรามาดูแลขนกันหน่อยดีกว่า
นี่มันรู้สึกดีมากเลย
นี่มันจะต้องเป็นฤดูผัดขนแน่เลยล่ะ โชคดีนะเนี่ยที่พวกเราเตรียมอุปกรณ์มาด้วยอะถึงเวลามาจัดการเรื่องนี้กันแล้ว
ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้เธอด้วยนะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาแบบนี้นะ ฉันไม่เกี่ยวหรอกนะจ๊ะ
พวกเราเป็นอิสระแล้ว เย้ ทำไมมันคันแบบนี้เนี่ย
โอ้ไม่นะไม่เอาแบบนี้นะ
นี่ฉันมีหมัดหรือเปล่าเนี่ย
ท่าทางเธอจะมีหมัดเต็มไปหมดเลยล่ะ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย ถึงเวลาสำหรับมืออาชีพแล้วล่ะ
มีใครต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าเนี่ย
เธอมีหมัดเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
หมัดอย่างนั้นเหรอเรื่องแค่นี้นี่นะ
นี่มันตลกตรงไหนกันนะ
ไม่มีอะไรหรอกนะเรื่องนี้มันง่ายมากเลย
ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
เดือนนี้เธอจะต้องให้เขากินบ่อยๆนะจ๊ะอีกไม่นานเขาจะต้องหายแน่นอน
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอคุณช่วยพวกเราไว้เลยละโอ้ยฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วล่ะถึงเวลามาเล่น TikTok กันหน่อยแล้ว ท่าทางแบตจะหมดแล้วล่ะ โอ้ไม่นะนี่มันฝีมือใครกันเนี่ย เฮ้ยนี่เธอทำอะไรของเธอน่ะ
ฉันแค่อยากจะรับฟันเองนะ ท่าทางมันจะหลุดแล้วล่ะ
นี่เธอหมายความว่าอะไรกันน่ะ
นี่มันฟันของใครกันเนี่ย
นี่เธอเป็นใครกันน่ะ
ฉันคือนางฟ้าฟันน้ำนมไงจ๊ะ
นางฟ้าฟันน้ำนมงั้นเหรอเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะ
ยังไงฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
นี่ไงล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะนี่คือของขวัญของเธอนะจ๊ะของขวัญงั้นเหรอฉันชอบมันมากเลยล่ะลาก่อนนะจ๊ะ
งั้นพวกเรามาเช็คกันหน่อยดีกว่า ว้าวดูชุดพวกนี้สินี่เธอไปไหนมาเนี่ยยูฮู
ช่วยด้วยฉันอยู่นี่จ้าโอ้เจอแล้วเหรอเนี่ย
ฉันคิดว่าฉันจะหาเธอไม่เจอแล้วซะอีกพวกเราจะต้องจัดแฟชั่นโชว์ด่วนเลยล่ะ ไม่นะไม่เอาแบบนี้นะ งั้นพวกเรามาจัดการเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ว่าแต่ฉันจะจัดการเรื่องนี้ได้ยังไงอะ
เธอจะต้องมีปลอกคอด้วยนะจ๊ะ
ว้าวนี่มันเจ๋งมากเลยอะ
มาลองกันเลยดีกว่านี่มันแน่นเกินไปไหมฮะ
แบบนี้แหละ perfect เลย
ฉันเริ่มจะหิวแล้วล่ะ
ว่าแต่เธอกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
นี่คือแซนด์วิชไงจ๊ะฉันชอบมันมากเลยล่ะ ท่าทางน้ำลายจะไหลแล้วล่ะ อะไรกันเนี่ยแซนด์วิชอีกครึ่งหนึ่งมันหายไปไหนกันนะ
มันดูน่ากินมากเลยอะ
เธอกินของพวกนั้นไม่ได้นะนี่มันไม่ใช่ของน้องหมานะถึงแม้ว่ามันจะอร่อยแบบนี้ก็ตาม
แล้วจะให้ฉันกินอะไรกันน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าจะเป็นอาหารหมาดีนะแต่พวกเราคงจะซื้อมันไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
และพวกเราก็ไม่มีเงินแล้วด้วยอะ
ใช่จริงด้วยอะ ยังไงพี่ชายของฉันก็คงจะไม่ต้องใช้มันแล้วล่ะนะ โทษทีนะจ๊ะพี่จ๋าแต่พวกเราต้องการมันมากเลยล่ะ เดี๋ยวฉันใช้คืนให้ก็แล้วกันนะ
Uh-huh.
เร็วเข้าฉันหิวมากเลยล่ะ
พวกเราต้องการอาหารหมาด่วนเลยล่ะ
ท่าทางมันจะหมดแล้วอ่ะ
พวกเรามีเงินด้วยนะคะ
จริงเหรอ งั้นเลือกได้เลยนะ
เธออยากได้อันไหนแล้วจ๊ะ อันนี้ อันนี้ หรือว่าอันนี้ดีนะ
อันนี้ก็แล้วกัน
ชามไหนดีเนี่ย
อันนั้นไง สุดท้ายก็ได้สักที
เต็มที่ไปเลยนะโอ้ยการให้อาหารให้ตรงเวลามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ
ตอนนี้ฉันก็ลาออกได้แล้วล่ะ ลาก่อนนะ
แมวของฉันทำน้ำในตู้ปลาหกหมดเลยล่ะค่ะ เอ้ย อะไรมาเกี่ยวหน้าฉันเนี่ย
พวกเราสร้างบ้านใหม่ให้เขาได้ภายในพริบตาเลยล่ะ
จริงเหรอคะ
แน่นอนอยู่แล้วพวกเราน่ะมืออาชีพมากเลยล่ะ
นี่คือบิลค่าบ้านนะจ๊ะ
ฉันมีแค่นี้เองล่ะค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะ ฉันมีส่วนลดให้จ้า ฉันอยากทำตู้ปลามาตั้งนานแล้วล่ะ
ฉันไม่เคยชอบดอกไม้แบบนี้เลยล่ะ
โยนเก่งมากเลยนะ ฉันชอบแมวตัวนี้จริงๆเลยอ่ะ
โอ้ฉันสายแล้วล่ะ ฉันฝากด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะเนทนายทำบ้านแมวไปก็แล้วกันนะ
ไม่ต้องห่วง
ส่วนฉันจะทำตู้ปลาให้เอง
ฉันมีไอเดียที่เธอต้องชอบมากแน่นอนทาดา บ้านใหม่ของเธอไง ทันสมัยมากเลยนะ แถมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะจ๊ะ และก็มินิมอลสุดๆเลย
ฉันอยากได้บ้านน่ะ ไม่ใช่กล่องแบบนี้หรอกนะ
แปลกจังเลยอ่ะ ปกติแมวต้องชอบกล่องไม่ใช่หรอ
ทำไมเราไม่ทำให้ลูน่าได้บ้านที่สบายกว่านี้หน่อยล่ะ นี่ไงล่ะจ๊ะ
Perfect ไปเลยล่ะ ฉันเอาหลังนี้แหละ
ค่อยๆดูไปก่อนนะ ฉันจะไม่กวนเธอแล้วล่ะ
เขากำลังยุ่งอยู่นะ ดีเลยล่ะ
นี่ทุกคนคะ วันนี้ฉันจะทำตู้ปลายักษ์นะคะ
เฮ้ยทุกคน
ว้าว ได้ไลค์เยอะเลยล่ะ ขอบคุณนะคะ นี่คือแผนของเราค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
ว้าว
เดากันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวฉันทำให้ดูนะ นี่คือปะการัง ส่วนนี่สาหร่ายและนี่ก็คือโซนพักผ่อน ตอนนี้ใส่ทรายเข้าไปได้เลยนะ
ทำให้เธอเสียสมาธิหน่อยดีกว่า
เสียงอะไรกันเนี่ย ฮะ
มาเล่นกันเถอะหวัดดีจ้า
น้องแมวช่วยด้วย
หยุดกรี๊ดสักที ฉันแค่อยากเล่นด้วยเองอะ
ลูน่าไม่ได้นะ พวกเราต้องเติมน้ำด่วนเลยล่ะ ทำไงดีอ่ะ อ๋อ ทุกคน ช่วยเราหน่อยสิคะ ช่วยพวกเราด้วยนะ
ขอบคุณมากเลย
พวกคุณช่วยปลาไว้ได้เลยล่ะค่ะ เราจะปกป้องเธอจากน้องแมวเอง
เธออยากเล่นกับปลาหน่อยไหม
อยากสิ
นี่ไงจ๊ะ
ฉันอยากได้ปลาจริงๆต่างหากแล้ว
จริงเหรอ แล้วเธอจะเล่นกับพวกมันยังไงอ่ะ
เนทนายควรจับตาดูรูน่าให้ดีกว่านี้นะ เธอควรจะเล่นอันนี้มากกว่านะ
ดูเหมือนของจริงเลยล่ะ
เนทนายจะต้องทำที่นอนนุ่มๆให้ลูน่าด้วยนะ
ลองนอนบนฮูดี้ของฉันก็ได้นะ <laughs>
กลิ่นเหมือนถังขยะเลยล่ะ
โอเคก็ได้ ฮะ
ฉันอยากได้ที่นอนดีๆบ้างอะ
อ่าก็ได้ก็ได้
ฉันเอาพวกนี้ไปทำที่นอนไม่ได้หรอกนะ
เดี๋ยวฉันจัดให้ นี่ไงที่นอนของเธอ
ว้าว ฉันชอบมากเลยล่ะ
ฝันดีนะ เฮ้เนสทำไมในชามของฉันไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะโอเค เพิ่มอีกหน่อยได้ไหมฉันอยากได้อีกอะ งั้นก็ได้
มากไปแล้วนะ
Oh, wow.
โอ้ว้าว เราควรมีอะไรแบบนี้ในตู้ปลาบ้างนะ
ใช่ ฉันชอบมันมากเลย
เจ๋ง เดี๋ยวฉันสั่งน้ำให้นะ ของที่คุณสั่งมาส่งแล้วค่ะ
Uh-huh.
เร็วจังเลยล่ะ ขอบคุณนะ โอ้ได้เสมอเลยค่ะ โอ้ขอโทษทีนะ เอาน้ำแข็งประคบไปก่อน นีโม่ดูนี่สิ ร้านคาเฟ่เล็กๆ น่ารักมากเลยล่ะ
เท่มากเลยอ่ะ มาประกอบมันกันเลยดีกว่า
โอ้ฮะ ใช่แล้วล่ะ
Wow.
สวยมากเลยล่ะ เนทช่วยหน่อยสิ เนทช่วยฉันหน่อยสิ
ง่ายมากเลยนะ โอ้ยหนักสุดๆเลยอ่ะอ๋อ
นายโอเคหรือเปล่า
โอเค ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยนะอ๋อ
ถ้ามันหนักเกินไปก็ลองใช้นี่ดูนะ
ไอเดียดีมากเลย
พร้อมย้ายที่หรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้ว
ฉันชอบมากเลยล่ะ กินให้อร่อยนะ
อืม อร่อยจังเลย
เฮ้ย หวังว่ามันจะไม่ใช่สิ่งสำคัญนะ
พังแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง
ช่วยด้วย เร็วเข้า
อะไรเนี่ย ออกไปซะ
โอ้ฉันพลาดเองแหละเธอจะไปไหนเหรอจ๊ะ
ฉันอยากพานีโม่ไปเดินเล่นนะ
ไม่มีทาง เธอดูเหมือนจะหิวนะ ลูน่าหิวแล้ว นายได้ให้อาหารเธอบ้างหรือเปล่า
จริงสิ
ไม่มีแม้แต่เงาอาหารเลยล่ะ
ไม่อ่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ
เร็วเข้า
ลองชิมดูสิ นี่เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดเลยนะ
หอมจังเลยอ่ะ มีอะไรที่แพงกว่านี้หน่อยไหมอ่ะ ไม่เอา
แน่นอนอยู่แล้ว ฉันรู้วิธีทำให้เธอประทับใจอยู่แล้วล่ะ แบบนี้เป็นไงจ๊ะ
ไม่มีอะไรอร่อยเลยล่ะ
โอเค เธอชอบอันนี้ไหม นี่เป็นอาหารที่แพงที่สุดเลยนะ
อร่อยจังเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ฉันจะแต่งตู้ปลายังไงดีนะ
Oh.
ช่วยเพิ่มฟองอากาศให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ฟองอากาศงั้นเหรอ โอ้เยี่ยมไปเลยล่ะ
Wow.
โอ้เธอจะต้องชอบมันมากแน่นอน
Hmm.
ฉันต้องการสายจูงสำหรับเจ้าตัวน้อยนี้หน่อยนะ คุณชอบอันไหนเหรอคะ
Uh-huh.
เอาอันนี้หรือกัน
รูปหัวใจงั้นเหรอ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเค สเตซี่ มาเล่นกันเถอะ
What?
หวัดดีจ้า
หนูงั้นเหรอ ก็แค่ของเล่นนะคะ ฉันซ่อนมันไว้แล้วนี่นา
ฉันเอาของเล่นมาให้ด้วยนะ
พวกเรากำลังแต่งตู้ปลาอยู่นะถ้าไปเล่นอันนี้ดีกว่า
จุดสีแดง มานี่เลย ฉันจะจับเธอให้ได้เลยล่ะ เฮ้ย ใกล้แล้ว
พักก่อนเถอะ นี่รอยข่วนของใครกันเนี่ย เราควรตัดเล็บให้เธอหน่อยแล้วล่ะ
ไม่ ฉันไม่ชอบตัดเล็บหรอกนะ
นี่ตัดเล็บให้ลูน่าหน่อยสิ
ฉันสามารถทำเล็บให้น้องแมวได้ด้วยนะ
จะบ้าเหรอใช้แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ระวังหน่อยสิ
กรรไกรตัดเล็บน่ากลัวมากเลยอะ
เธอต้องแกล้งฉันแน่ๆเลย
กรรไกร
โอ้ย เอ้า คราวนี้ฉันเชื่อเธอแล้วล่ะ
เนทตื่นเร็ว
ใช่ เธอจะต้องมีที่ลับเล็บด้วยนะ
ฉันไม่ชอบมันเลยล่ะ
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เองฮัลโหล
perfect ไปเลยล่ะ นี่มันปลานี่ ฉันชอบเล่นมันมากเลยล่ะ
การเป็นคน perfect มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอาขอนั่งพักก่อนนะ เอา
อันนี้มันก็ใหญ่เกินไป อันนี้ก็เล็กเกินไป
นี่มันไม่เห็นจะ work เลยอะ
บางทีเนทอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้นะ นายมีบ้านเล็กๆบ้างไหมอะ
ไม่เห็นจะมีเลย ฉันจะไปหามันมาจากที่ไหนดีเนี่ย
แย่จัง ฉันต้องใช้มันจริงๆนะ เดี๋ยว อันนี้ perfect เลยล่ะ